อีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้นะคะมีเครื่อง เข้าใหม่นะคะ ลงใหม่สต็อก ลงแล้วนะคะ วันนี้เป็นเครื่องโบสามพันอินเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นแปดแปดธรรมดานะคะ สี่ เค เอช หนึ่ง กับ สี่ สี่ เจ บี หนึ่ง นะคะ ล็อตนี้มาสองตัวเลย ธรรมดา ธรรมดา ใครสนใจนะคะ เป็นช่างนะคะ หรือลูกค้านะคะ จะ อยากวางเครื่องนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ค่ะ แล้วก็หากใครจะซื้อไปติดตั้งให้ช่างที่เข้าที่บ้านติดตั้งให้เองก็มีอุปกรณ์ขายครบชุดนะคะ หรือว่า ช่างคนไหนนะคะ รับ วางเครื่องยนต์ก็สามารถมาซื้อได้นะคะ มีอุปกรณ์ ติดตั้งครบทั้งหมดเลยค่ะ มาก่อนเดี๋ยวเลือกก่อนจ้ะมาทีหลังกะ กันเลือกที่หลังค่ะ หัวจะลงหัวจะลงแล้วเมื่อคืนค่ะ นี่กำลังสิเตรียม เครื่องมือลองเครื่องนะคะ